สวัสดีค่ะ ตอเจริญการยางนะคะ ที่นี่สาขาหนึ่งจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าล้อและยางป้ายแดงเข้าใหม่ประจำวันค่ะลูกค้าค่ะนะคะ พร้อมทั้งแจ้งราคาเลยนะคะ Isuzu Space Cab ตัวเตี้ยขอบ สิบหก นะคะ ชุดนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก สำหรับสเปคยางที่ติดมานะคะ Bridgestone Duravit รุ่น อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ของเก่าของเดิมรับ turn เป็นส่วนลดได้ด้วย และเห็นสี two-tone นะคะ มีเข้ามาแล้วนะลูกค้าค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ชุดละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ มีมา สามสี่ ชุดนะคะ พี่ๆสนใจด่วนเลยค่ะ และนี่ จี อาร์ Sport นะคะ ขอบ สิบเจ็ด ยางคู่ตัวเลยนะลูกค้าขานะคะสำหรับ Revo ตัวเตี้ยขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ยางจะเป็นเบอร์ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบเจ็ด นี่คือยางคู่ตัวชุดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ยางปี สองพันยี่สิบสาม Mu X Phantom Collection ใหม่ มีของเข้าแล้วนะคะ อัปเดตราคากันหน่อยค่ะนะคะ ตอนนี้มีสินค้า สอง ชุด ชุดละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ยางมาคู่ตัว Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะคะ สัปดาห์ชุดนี้เท่าไหร่นะ สิบแปดสองสาม ค่ะ ใหม่มาก อัปเดตสุดๆไปเลยนะคะ ยางก็จะเป็นเบอร์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ สามหมื่นห้าพัน บาท สามารถใส่กับ Mu X ได้ทุกรุ่น แล้วก็กระบะ Isuzu Highlander ได้เลยค่ะนะคะ ยางสวยมากลูกค้าค่ะ เดี๋ยวให้ดูยางชัดๆนะคะ เส้นสีตุ่มและยางอยู่ครบเลยนะคะ ของเก่าเอามา turn เป็นส่วนลดได้นะคะ พี่ๆที่ออกรถนะคะ Mu X ขอบ สิบแปด มาอยากจะหาล้อตัวท็อปใส่นี่เลยค่ะ มีแล้วมาได้เลยค่ะนะคะ นี่อะไรนะคะ เป็นล้อ Isuzu X Series ขอบ สิบแปด ค่ะนะคะอ่า Isuzu X Series ขอบ สิบแปด ชุดละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ราคารวม turn เก่าเลยค่ะนะคะ ลูกค้าคะยางหมดอายุการใช้งานถึงรอบเปลี่ยนยางแม็กมาสภาพไหนได้หมดเลย เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แซด พี ขอบ สิบแปด X Series ขอบ สิบแปด V Cross Max จบราคาเดียวคือ สองหมื่นเก้าพัน บาท รวม turn เก่ายางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ